สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ หลังจากที่ในตอนแรกที่เราได้พิจารณาเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จเป็นแล้ว โดยที่ผมจะขอทวนให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังดังนี้ พระสมเด็จที่มีเนื้อออกไปทางเนื้อขาวน้ำนมนั้น เกิดจากปูนเปลือกหอยที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลว แล้วก็ มีลักษณะเนื้อเนี่ย ปูนพวกนี้เมื่อผ่านของเหลวจะเนื้อออกสีขาวโซนน้ำนม ออกไปทางขาวน้ำนมนะครับ เนื้อก็จะหนึกนุ่มนะฮะหนึกนุ่มแล้วก็ดูแล้วเนียนตา นะครับเกิดจาก ปูนเปลือกหอยที่ผ่านของเหลวกลายค่าเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะมีค่า มีสีสภาพภายนอกพิจารณาเห็นได้ง่ายว่าจะออกเป็นสีขาวน้ำนมนะครับนี่คือการพิจารณา ในทาง สถานภาพภายนอกให้เห็นเด่นชัดในพระสมเด็จนะครับต่อไปผมจะพูดถึงในเรื่องของ พิมพ์ทรงของพระสมเด็จ แต่ก็จะทวนรายละเอียดที่เป็นเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ มวลสารของพระสมเด็จนั้นที่เรา จะสามารถพิจารณา ปรากฏให้เห็นเด่นชัดนะครับ ผมจะซูม ก็คือจะเป็นพวก ผงดำผงแดงนะฮะ ที่ปรากฏอยู่บนพระสมเด็จเนี่ย มันจะมีผงดำผงแดงนะครับเป็นผงเม็ดเล็กๆแซมอยู่ทั้งบริเวณทั้งองค์พระ ท่านต้องพิจารณาให้ดีนะครับผงดำผงแดงนี้ต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่คือการทวนการดูเนื้อพระสมเด็จ เนื้อชนิดนี้จะหนึกนุ่มเนียนตาต้องค่อยๆจับอย่างระมัดระวังนะครับ ฮะและการตัดขอบนี่ก็ อาจจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม ที่เท่าได้ระดับนะครับในส่วนช่วงล่างนี้ก็จะมีส่วน ของทะแยงเนื้อออกมา กว้างกว่ากันตรงมุมด้านล่างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงกรอบกระจกด้านล่างนี้จะเห็นเด่นชัดเน้นย้ำในเรื่องพิมพ์ พิมพ์เกศทะลุซุ้มเนี่ยนะครับกรอบกระจก และพระเนี่ยจะเหลือปีกทั้งสี่ด้าน ให้เห็น เส้นบังคับลายหรือเส้นบังคับ พิมพ์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างนี่เห็นกรอบกระจกเด่นชัดเลยท่านเห็นไหมครับ เด่นชัดเลยนะฮะเส้นกรอบกระจกวิ่งไล่มาเนี่ย จะเป็นพระจักรพรรดิแห่งพระเครื่องที่ ท่านเจ้าประคุณสร้างเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่สี่พิมพ์เกศทะลุซุ้ม และพระ เนื้อหามวลสารเนี่ยจะต้องมีผงดำผงแดงเนื้อจะหนุกนุ่ม นะครับเอามือสัมผัสไปก็จะเนียนมือเลยนะครับจะไม่เหมือนบางขุนพรหม บางขุนพรหมเนี่ยจะสากมือนะครับ นะฮะเดี๋ยววางท่าน วางท่านไว้ก่อน อันตรายนะครับ เสียวหล่น นะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะซูม ทำการซูมไม่เห็นผงดำผงแดงต้องมีนะครับ ผงดำผงแดงเนี่ยต้องมีในพระสมเด็จ ทั่วทั้งองค์นะครับ จะทำการซูมให้ท่านเห็นนะฮะ มวลสารภายในเนี่ย ดูด้านหลังแล้วจะ เห็นชัดแต่จริงๆแล้วมีทั้งทั่วทั้งองค์นะครับ ท่านเห็นไหมครับ นี่นะฮะ แล้วผงแดงเนี่ยถ้าเป็นเม็ดใหญ่หน่อยก็จะเห็นชัดเป็นแดงสดๆเลยท่านเห็นไหมครับ นะฮะ ผงดำผงแดง ปรากฏทั่วนะครับ ถ้าผงแดงเม็ดใหญ่ก็จะปรากฏเห็นเป็นสีสดๆเนี่ยท่านเห็นไหมครับ สีสดๆแล้วด้านข้าง พวกผงแดงนี้มันเป็นแร่ นะฮะผงดำท่านเห็นไหมฮะ ด้านข้างนี่ผงดำ ผงดำนี้เป็นแร่นะครับ ที่เหมือนกับแร่ถ่าน หรือมีคุณวิเศษเป็นแร่พวกแร่เหล็กไหล ที่ลักษณะคล้ายๆไส้ดินสอคล้ายๆถ่านหินนะครับแล้วก็มีแร่กรวดเนี่ยท่านเห็นไหมเป็นเม็ดแดงๆนี่เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีส่วนของอานุภาพใหญ่กว่าส่วนอื่นก็จะมีน้อย แต่องค์นี้โชคดีให้เห็นนะฮะตรงนี้แล้วก็มีหลายจุดที่ให้เห็น แต่ไม่ปรากฏทั่วจะปรากฏเป็นบางจุดที่ใหญ่กว่าส่วนอื่นใหญ่กว่าเพื่อน อาจจะหลุดล่อนจากการล่อน แล่ง ก็แล้วแต่นะครับแต่จะปรากฏ พวกผงที่มีอานุภาพใหญ่กว่าส่วนอื่นเขาเนี่ยท่านเห็นไหมฮะ เม็ดแร่แดงๆ ผิวเนี่ยจะหนึกนุ่มนะฮะ เห็นไหมครับมีผงดำผงแดงจะต้องมีอย่างนี้นะครับ แล้วเนื้อจะหนึกนุ่มขาวนวลสวยนะครับหนึกนุ่มเนียนตา จะผสมส่วนของรักที่เป็น เหลืองๆเนี่ยนะครับ รัก ที่ ลงก่อนทา หรือลงรองพื้นกันนะครับอาจจะเป็นรักน้ำใส มองแล้วคล้ายๆกับพวก ยางรักที่สัมผัสถูกกับปูนที่เป็นปูนสีขาวเป็นเหมือนน้ำนมเนี่ย มันเข้ากันคล้ายๆกับพวกยางมะเดื่อที่ใช้รองพื้นนะครับ บางทีถ้าดูด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเจน เนี่ยนะครับ เหมือนคล้ายๆของยางมะเดื่อที่ต่อมาเป็นยางมะเดื่อที่ใช้รองพื้นในการลงรัก หรือลงทองเนี่ยนะครับ เป็นงานของงานช่าง ช่างหลวงนะครับเพราะว่าเมื่อ ท่านเจ้าพระคุณได้เคย ถวายพระพรต่อล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ว่าท่านได้ใช้พระคาถาชินบัญชรในการปลุกเสก สมเด็จวัดระฆังเนี่ยจนเป็นที่เลื่องลือ เกียรติศัพท์ในความวิเศษ พุทธคุณอันอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ต่างๆเป็นที่เลื่องลือใน สำนักพระราชวังโดยที่ทหารและ นาง กำนันกำไน ในพระราชวังเนี่ยต่างกล่าวถึงพระสมเด็จ และกับพระที่ท่านเจ้าพระคุณสร้าง ในครั้งนั้นท่านเจ้าพระคุณก็ได้ ทรงถวายได้ถวายพระพร แด่มหาบพิตรนะครับได้ตอบ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ว่าใช้พระคาถาชินบัญชรด้วยในการปลุกเสก แล้วก็หลังจากที่ได้สนทนา กันนั้น ล้นเกล้าได้ทรงมี นะครับ พระมหากรุณาธิคุณเนี่ยให้ทางด้านการช่าง คือทางด้านช่างศิลปะช่าง หลวงเนี่ยนะครับ ไปช่วย ดู ไปช่วยในการสร้างพระ ท่านเจ้าประคุณนะครับเราจะเห็นได้ว่าวัตถุหลักฐานที่เป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือพวกรักต่างๆที่เป็นรักดำรักแดงเนี่ยนะครับ เป็นวัสดุที่งานช่างหลวงงานช่างศิลป์เนี่ย มาใช้ในการสร้างและพิธีกรรมวิธีการต่างๆในการสร้างพระสมเด็จเนี่ยจะพิถีพิถันมาก ตั้งแต่ การจัดหามวลสารศักดิ์สิทธิ์ หลายๆอย่างเนี่ย ล้วนแต่มีความมงคล นะครับและก็พิถีพิถันทั้งสิ้น ต่อไปผมจะเรียนถึงในเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านเห็นผงดำผงแดงปรากฏเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย โดยเฉพาะแคลเซียมที่เป็นปูนเนี่ยจะเป็นปูนเปลือกหอยดินสอพองมันก็เป็นแคลเซียมเป็นแคลเซียมเหมือนกันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแต่ถ้าผ่านตัวกลาง ซึ่งเป็นของเหลวแล้วนะมันจะกลายค่าเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ จะสามารถ พิจารณาโซนผิวด้านนอกเนี่ย จะเห็นเด่นชัดว่าจะมีสีขาวเป็นสีน้ำนมในลักษณะเช่นนี้นะครับ นะฮะ แต่ปูนนั้นต้องมีความกร่อน นะครับเกิดร่องรอยยุบ รอยย่น นะครับท่านเห็นไหมฮะ รอยยุบรอยย่นรอยกร่อน ด้านหลังเนี่ย มันจะเกิดรอยยุบของมวลสารเนี่ยหลุดออกไปด้วย แล้วก็รอยย่น ต่างๆของ ปูนที่เกิดจากสภาพ เป็นร้อยร้อยปีแล้วนะฮะ ผิวจะไม่เรียบนะครับ ถ้ามองไกลๆจะเห็นชัดนะท่านเห็นไหมครับ จะเกิดการยุบการย่นนะครับเมื่อมองตรงจุดนี้แล้วผมจะเรียนในถึง ในเรื่องพิมพ์นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนี้นอกจากจะเห็นกรอบบังคับ ลายกรอบกันลายหรือกรอบบังคับแม่พิมพ์ที่เป็นกรอบกระจกเส้นวาสนาหรือเส้นเงินล้าน ตามคติความเชื่อและความศรัทธาและเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ จะเป็นอย่างที่ ผู้ศรัทธาจริงๆในพระสมเด็จเนี่ยนะครับเพราะว่า เส้นกรอบบังคับแม่พิมพ์เส้นวาสนาเส้นเงินล้านเนี่ยนะครับ อาจจะต้องปรากฏเด่นชัดนะฮะในฐานด้านล่างของพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่สี่พิมพ์เกศทะลุซุ้ม จะเห็นเป็นในรูปแบบนี้นะครับในส่วนองค์อื่นที่ ตัดขอบชิดท่านก็ต้องดูส่วน บริเวณที่หลงเหลืออยู่ นะครับอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งให้สังเกต แต่ที่นี้ เส้นบังคับพิมพ์เลยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ เส้นซุ้มตรงด้านนี้นะครับก็คือด้านขวาขององค์พระด้านซ้ายมือเราเนี่ย ซุ้มส่วนใหญ่แล้วนะครับ ซุ้ม เรามองมิติของซุ้มฉากถอยลงมาฉากถอยออกมานะครับ เส้นซุ้มเนี่ยซุ้มจะเหมือนซุ้มผ่าหวาย นะฮะเดี๋ยวผมจะซูม แล้ว ไฟส่องชัดๆนะครับ มองมิติไกลๆ นะมองด้านตรงดีๆ ซุ้มของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องเป็นซุ้มลักษณะซุ้มผ่าหวาย และหวายของซุ้มฝั่งด้านนี้ จะรีบนะครับ จะรีบเล็กกว่าฝั่งด้านนี้เสมอ นะครับ ท่านสังเกตให้ดีจุดนี้นะฮะสำคัญมาก และบริเวณที่รีบที่สุดนะครับก็คือบริเวณส่วน ในระหว่างระดับหัวไหล่ ตรงช่วงถึงระหว่างข้อศอก ก็คือตรงบริเวณนี้ ซุ้มหวายจะเป็นซุ้มที่รีบ นะครับซุ้มที่รีบก็คือหมายความว่าจะไม่เป็นปล้องที่สมบูรณ์แบบ ก็คือเป็นปล้องหวายผ่าซีกที่เป็นในลักษณะเช่นนี้และหวายจะเป็นลักษณะของหวายผ่าซีกเมื่อพิจารณาด้านบนนี่จะเห็นชัดว่าเป็นหวายลักษณะผ่าซีกจะไม่เป็นมนๆนะครับหวายผ่าซีกนะครับ แล้วก็หวายผ่าซีกจุดสังเกตเป็นจุดตำหนิ เอกลักษณ์สำคัญเลยวัดระฆัง ตรงช่วงนี้ จะรีบและเล็กฝั่งทางนี้จะรีบและเล็กและโดยเฉพาะช่วงนี้ ช่วงบริเวณ ในระหว่างตำแหน่งของข้อศอก ถึงระดับ ตำแหน่งของหัวไหล่ถึงระดับข้อศอกองค์พระ เส้นซุ้มตรงนี้จะรีบลง พระสมเด็จเกศชโยก็เช่นเดียวกัน พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนก็เช่นเดียวกัน ตรงระหว่างซุ้มนี่คือจุดสังเกตสำคัญและซุ้มเส้นซุ้มหวายผ่าซีกฝั่งนี้จะต้องเล็ก กว่าฝั่งนี้เสมอนะครับท่านดูให้ดีนะครับ จะเป็นพระสมเด็จเกศชโยหรือพระสมเด็จพิมพ์คะแนนเนี่ย จะเป็นเช่นนั้นนะครับซุ้มฝั่งนี้จะรีบเล็ก นะฮะจะรีบเล็กกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะใหญ่ นะครับ อันนี้ อาจจะมองข้ามไปแต่วันนี้ผมได้มาเรียนเน้นย้ำเพื่อเป็นการเตือนนะครับทุกท่านที่มีความสนใจให้ได้ ศึกษาดูต่อไปนะครับส่วนสำคัญเลยของเส้นซุ้มเหมือนกัน นะครับก่อนจะ <laughs> ลงลึก ตอนนี้ว่าถึงเรื่องพิมพ์แล้วนะครับ จุดสำคัญของเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เป็น งานที่ทำจากมือก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นงาน handmade นะครับงาน handmade ที่ทำจากมือ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับทำจากมือแกะจากมือ เมื่อการแกะจากมือเราต้องนึกสภาพความเป็นจริงว่า ในการแกะเส้นซุ้มเนี่ยมันมีส่วนของ ระดับแนวการแกะที่ตรงขึ้นไป นะครับเมื่อตรงขึ้นไปแล้วมันจะมีส่วนโค้งของมุมเนี่ย หักมา ตรงนี้ผมได้เคยเรียนแล้วแต่ว่าจะขอเรียนเน้นย้ำให้สำหรับ ผู้ที่ศึกษาใหม่ๆนะครับ ได้นำแนวทางตรงนี้ไปพิจารณานะครับ การแกะของนายช่างเขาจะแกะเส้นซุ้มไปฟึบพอมาถึงส่วนตำหนิสำคัญเอกลักษณ์สำคัญที่ตรงนี้จะเป็นซุ้มที่ผ่าไหวรีบๆตรงนี้นะครับเล็กกว่าส่วนอื่นเลยฝั่งนี้ปกติฝั่งนี้จะเล็กกว่าฝั่งนี้อยู่แล้วซุ้มผ่าไหว แต่มันจะรีบมากที่สุดก็คือโดยเฉพาะช่วงบริเวณ ระดับนี้หัวไหล่ถึงข้อศอกเนี่ยนั่นเห็นไหมฮะเป็นร่องรีบลงไป เกศชโยก็เช่นเดียวกันนะฮะวัดวัดระฆังพิมพ์คะแนนก็เช่นเดียวกันและตรงนี้จะมีตำหนิเสมอนะครับจะเป็นตำหนิบุ๋มลงไปเสมอ อาจจะเป็นตำหนิขีดหรือบุ๋มลงไปเลยอย่างวัดระฆังเนี่ยชัดเจนนะฮะ ท่านดูให้ดี นะครับ ตรงนี้ถ้าเรียนตามแนวทางของพิมพ์ที่ ศึกษากันในแต่ละพิมพ์ที่นำมา เป็นตำราเป็นแนวทางเนี่ย ผมอยากให้ท่านใช้ วิจารณญาณดูนะครับในส่วนของเส้นซุ้มต่อไปที่สำคัญที่ผมบอกว่าในการแกะของนายช่างเนี่ยเวลาเขาแกะ ตรงจุดเส้นตรงพอเขาแกะขึ้นไปเนี่ยส่วนระหว่างที่หักมุมตีโค้งเนี่ยมันจะต้องหยุดชะงักก่อน ก่อนที่จะลงมีดกรีดหรือแกะพิมพ์ไปเนี่ย เขาจะต้อง หยุดแล้วก็เพื่อตีโค้งในการแกะมาตรงนี้พอถึงตรงนี้เสร็จมันแกะต่อไปไม่ได้มันจะต้องทะแยงสูงขึ้นไปท่านนึกภาพออกไหมครับมันก็จะต้องหยุดเป็นข้อต่อก่อน เดี๋ยวผมจะหาจำลองรูปภาพมาให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ ครับทีนี้เอาใหม่ผมจะอธิบายตรงเส้นซุ้มนะฮะตรงเส้นซุ้มตรงระหว่างที่ว่า นายช่างเวลาท่านแกะไปเนี่ย ท่านจะหยุดเป็นช่วงข้อต่อ ของซุ้มเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นชัดเจนก็คือบริเวณช่วงด้านบนระหว่างนี้เลย นะครับบริเวณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจำลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ท่านชม ก็คือจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจำลองมา ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้นี้ก็ เป็นการจำลองมานะครับในระหว่างที่นำภาพจำลองมาเนี่ยก็เกิด โทรศัพท์ บันทึกหล่นนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับเรามาต่อเลยนะครับก็คือช่วงเส้นซุ้มเนี่ยฮะ นายช่างเขาจะแกะซุ้มลงไปนะครับดูภาพประกอบตามไปนะครับ ผมจะนำพระสมเด็จวัดระฆัง มาให้ท่านชมด้วยนะครับจะได้ดูประกอบตามไปเลยด้วยดีกว่าจะได้เห็นชัดนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ปรับ ปรับไฟเห็นชัด ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ คืออย่างนี้นะครับท่านมอง มิติขององค์พระจะได้เห็น ไปด้วยนะครับ ผมก็เสียวกลัวพระจะหล่นอีกนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยเอาออกมากลัวอย่างนี้แหละครับ นะครับ ซุ้มเมื่อในช่างแกะขึ้นไปเนี่ยพอแกะขึ้นไปถึงจุดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นองค์จริงก็คือถึงจุดระหว่างนี้ นายช่างเขาจะหยุด ไม่แกะต่อ นะครับ แต่ก็จะวางตำแหน่งแกะต่อโดยที่ วางเส้น ร่าง เป็นการแกะลงปลายมีดเนี่ยดิ่งลงมา มันจะมีจุดบรรจบและจุด เริ่มต้นตรงนี้ทำให้มีลักษณะเหมือนหัวกอไก่ตรงซุ้มบริเวณนี้ท่านจะสังเกตองค์จริงนะครับ ตรงซุ้มบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะซูม ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีข้อต่อตรงระหว่างนี้เป็นหัวกอไก่หนึ่งจุดแล้วนะครับ จุดที่สองตรงเส้นซุ้ม เมื่อถึงข้อต่อตรงนี้ที่ว่าวางมีดลงมาเนี่ยตรงนี้มันก็จะต้องปรากฏ จุดบรรจบอีกเพราะว่าจะแกะตรงขึ้นไปเลยเนี่ยไม่ได้ ก็คืออยู่ระหว่างนี้นะครับ จะแกะตรงขึ้นไปเลยมันก็จะฉีกตรงลงไปเลยไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวนอนก็จะต้องหยุด มันก็จะต้องเริ่มปลายมีด แกะตรงนี้ ใหม่ ก็คือเริ่มแกะเลยทีนี้ ครับ ก็เริ่มแกะมันจะมีจุด ให้เห็นเป็นโหนกๆเป็นเหมือนหัวกอไก่เป็นช่วงรอยต่อ นะครับแล้วก็แกะต่อเป็นแนวนอนมา ตรงนี้ต้องหยุดพอหยุดมันจะมีจุดจุดบรรจบและจุดหยุดมันจะเป็นเหมือนหัวกอไก่เหมือนดังภาพ ที่ ผมนำมาเนี่ยนะครับ ช่วงรอยต่อตรงนี้จุดแรกตรงนี้ตรงมุม ครับก็หยุดกึก แล้วก็มาแกะ ต่อแล้วก็หยุด แล้วแกะเป็นแนวนอนพอแกะเป็นแนวนอนเนี่ย นายช่างเขาจะทิ้ง ปลายมีด ตรงที่ว่าหลบ นะครับ หลบปลายพระเกศ นะครับ เมื่อการหลบปลายพระเกศเนี่ยมันจะปรากฏช่วงรอยต่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็มันจะปรากฏฝั่งนี้ นะครับ ปรากฏฝั่งนี้ ท่านเห็นไหมครับ มันต้องปรากฏฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับช่วง ต่อแกะแกะพิมพ์ต่อเนี่ย นะครับ แต่มันจะปรากฏฝั่งนี้ นะฮะช่วงรอยต่อ นะครับเพราะว่าพระเกศเนี่ยไม่ได้พาดออกไปนะฮะจะเป็นการลอดแล้วก็จะมิติก็จะโผล่ด้านบนนี้เลย นะฮะช่วงรอยต่อจึงเป็นช่วงฝั่ง ฝั่งนี้นี่จุดหนึ่งแล้วนะครับดูตามรูปนี่ฮะ ช่วงรอยต่อ เป็นเป็นปล้องหวายผ่าซีกที่มีรอยต่อนะครับเหมือนปล้อง ปล้องหวายเนี่ยมันจะมีเป็นข้อๆอันนี้ด้านบน และด้านต่อมาก็คือ จะต้องมาหยุดต่อตรงช่วงนี้ ลักษณะมิติของซุ้มมันจะเป็นในรูปแบบอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นงาน handmade นะฮะแกะจากมือพิมพ์เนี่ย แล้วก็นายช่างท่านนี้เนี่ยท่านวางมือวางเอกลักษณ์วางตำหนิ เอกลักษณ์ของตัวเองไว้หลายจุดเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยก็คือซุ้มฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเล็กลีบกว่าฝั่งด้านนี้จะใหญ่กว่าจะเป็นอย่างนั้นทุกทั้งพระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็ พระสมเด็จเกศชโยแต่พิมพ์อื่นๆไม่ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับเฉพาะพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่สี่พิมพ์เกศทะลุซุ้มแล้วก็พิมพ์ใหญ่ของทางวัดระฆังอีกอีกสามพิมพ์ ซุ้มจะเป็นในรูปแบบที่ ออกมาลักษณะที่ว่าซุ้มฝั่งนี้เนี่ยจะรีบเล็กกว่าฝั่งนี้ซึ่งซุ้มฝั่งนี้จะใหญ่กว่า และในระหว่างซุ้มด้านบนเนี่ยจะมีข้อต่ออย่างน้อย สาม สี่จุด สี่ถึงห้าจุดนะครับข้อต่อที่ผมได้เรียนเนี่ย นะฮะที่ผมชี้ให้เห็นเอาละครับ ทีนี้ พอจะ เป็น แนวทางให้ท่านได้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้ไม่ค่อยมีใครเรียนถึงเท่าไหร่เรื่องซุ้มเนี่ยนะครับแต่มีความสำคัญเป็นอย่างมากถ้าจะ พิจารณาให้ดี นะครับเดี๋ยวจะขอปรับแสงก่อน นะฮะ เอาละครับ ขอปรับแสงนิดหนึ่ง นะครับ ใช้ได้ตอนนี้ ฟึบนะครับจับค่อยๆจับนะครับเสียวเหมือนกันนะครับ ทีนี้ มาถึงช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงสำคัญเลยนะครับในการดูพิมพ์ทรงของวัดระฆังพิมพ์ที่สี่ หรือพิมพ์อื่นๆท่านสังเกตให้ดีนะครับ ผมเอาจุดนี้จุดเดียว นะฮะ จุดนี้จุดเดียวของทางวัดระฆังเนี่ยท่านมองมิติของทางวัดระฆังนะครับ มิติเนี่ยพระเนี่ย นะครับ นั่งโยกมาทางฝั่งนี้นะครับลักษณะมิติ นั่งโยกมาฝั่งนี้ถ้าดูองค์รวมนะครับ นั่งโยกมาฝั่งนี้ ก็คือพระเนี่ยจะเอียงมาทางด้าน ซ้าย มือเราด้านขวามือขององค์พระจะนั่งโยกมาฝั่งนี้จะเห็นเทียบจากฐานเนี่ย ร่อง ห่างร่องชิดเนี่ยฝั่งนี้จะชิดกว่าฝั่งนี้จะฐานจะห่างตีห่างกว่า นะครับ มิติจึงมองว่าพระบิดบิด บิดนั่งโยกมาฝั่งนี้แต่บิดไปฝั่ง ด้านขวามือของเราก็คือด้านซ้ายมือของพระจะบิดไปฝั่งนี้ท่านพอมองออกไหมครับพอฟังผมเข้าใจไหมครับอ่ะนะครับอีกครั้งหนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มิติ ท่านนั่งโยก มาทางด้าน ซ้ายมือเรา ขวามือขององค์พระ มององค์รวมจะเป็นแบบนั้น นะครับ แล้วก็ ทางด้านเนี่ย มิตินั้นที่มันปรากฏอย่างนั้นก็เพราะว่า มันเกิดจากฐานในส่วนที่ฐานชั้นที่หนึ่ง นะครับจึงมองทำให้พระนั้น ฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะห่างจาก หัวเข่า ก็คือพระชานุก็คือเข่าขององค์พระเนี่ยด้านนี้มันจะห่างกันมากกว่าฝั่งด้าน ด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้จะห่างมากฐาน มิติขององค์พระจะบิดบิดบิด บิดไปทางด้านขวามือของเราด้านซ้ายซ้ายมือขององค์พระแต่พระจะโยกมาทาง ทางฝั่งทางนี้ก็คือด้านขวามือขององค์พระด้านซ้ายมือเราพระจะนั่งโยกโยกมาแต่มิติจะบิดออกไปทางทางขวามือเราทางด้านซ้ายมือขององค์พระทางนี้ นะ ส่วนสำคัญนั้นก็เพราะว่าฐานชั้นที่หนึ่ง ตรงฐานชั้นแรกนี้ นะครับตรงปลายฝั่งนี้ที่ทำให้มิติบิดๆก็เพราะว่า ปลายฐานฝั่งนี้นั้นจะหย่อนแล้วก็ตกลงมา นิดหนึ่งไม่เยอะแต่สามารถทำให้พระเนี่ยมองมิติ บิดออกไปฝั่งขวามือได้ และทำให้มิติทางด้านซ้ายมือเนี่ยมองเหมือนพระนั่งโยกมา ในส่วนนี้ก็คือตรงส่วนของฐานชั้นแรกหัวฐาน กับ หัวเข่าพระชานุเนี่ยช่องระหว่างเนี่ย มันชิดกันมากกว่าช่องนี้ท่านจะเห็นว่ามันจะห่างตีห่างมาและปลายฐานชั้นแรกนี้มันจะหย่อน มองมิติแล้วตรงนี้เหมือนหัวเรือตรงนี้เหมือนท้ายเรือแต่เป็นท้ายเรือที่หย่อน มองอีกทีก็เหมือน เหมือนไปนะฮะตรงนี้เหมือนหัวไป หัวไปแล้วตรงระหว่างนี้เหมือนหางไปจะทอดลง นี่คือพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จสร้าง จะต้องมองออกมาและเป็นมิติเช่นนั้น ตรงฐานนี้มีส่วนสำคัญที่พระเนี่ยให้แสดงมิติออกมาเป็นลักษณะเหมือนนั่ง โยกมาทางฝั่งด้านนี้ และพระมีองค์บิดบิด ไปทางฝั่งด้านขวามือของเราด้านซ้ายมือพระเป็นเพราะว่า ตรงส่วนของฐานชั้นแรกนั้น มีจุดสำคัญ ที่ทำให้ลักษณะของมิติพระนั้น มองโดยองค์รวมมีรูปแบบอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วพระเมื่อวางสมมาตร เป็นแนวรูปแบบที่ พระองค์ทรงประทับนั่งเป็นพระ นะครับที่ตรงครับ ไม่ได้เอียงอะไรเลยนะฮะ แต่ ส่วนที่ทำให้มองเป็นมิติเช่นนั้น ผมเข้าใจว่าเป็นส่วนของฐาน และตรงฐานชั้นนี้มีส่วนสำคัญที่เป็น เอกลักษณ์ของพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลย นะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ท่านดู นะครับเอาแค่ส่วนนี้นะครับส่วนเดียวเนี่ยท่านเห็นไหมฮะ ฐานตรงนี้จะหย่อน ตรงนี้จะ เชิด ตรงนี้เป็นหัวเหมือนหัวไปหรือหัวเรือ ตรงนี้เป็นหางไป เหมือนปลายไปเนี่ยมันค่อยๆชูขึ้นแล้วตรงปลายเนี่ยที่เป็นปลายไปเนี่ยมันจะดิ่งลงนะครับมองนี่ครับเหมือนไปไหมฮะเหมือนไป นะครับ ฐานชั้นแรกเนี่ยแต่ก็จะมีส่วนเชื่อมของหัวสิงที่เป็นเหลี่ยม นะครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยเชื่อมติดเหมือนกันฝั่งด้านนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นส่วนของมีการ ทอดของแซมแนวฐานเป็นเส้นบางๆนะครับ ตรงจุดนี้เพียงแค่นี้นะครับผมคิดว่า เอาแค่ว่าท่านพิจารณาสภาพโซนผิวเนื้อภายนอกและมิติของการมองเส้นซุ้ม และการมองระดับของการพิจารณาองค์รวมมิติขององค์พระที่เกิดขึ้นเมื่อพิจารณาแล้วมีลักษณะบิดมาทางด้าน ซ้ายขององค์พระแล้วก็โยกไปทางด้านขวาขององค์พระเนี่ยเพราะเหตุใด ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากฐานที่เมื่อฐานชั้นแรกเป็นเช่นนี้ มององค์โดยรวมแล้วมันก็จะแสดงออกในรูปแบบบิดๆเช่นนั้นนะครับขอ ทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับฐานชั้นแรกนี้ มิติ จะเหมือนลักษณะหัวเรือ หรือหัวไปตรงปลายจะชู ตีดิ่งลงมา ตรงยอดนี้จะดิ่ง ลงนะครับ จะดิ่งลงนะฮะเหมือนหางไปหรือหางเรือที่เป็นหางเรือยาวนะฮะมันจะดิ่ง ดิ่งดิ่งลงน้ำนะครับ แล้วมันจะทำให้มิติพระเนี่ย บิด บิดมาฝั่งด้าน ซ้ายของพระด้านด้านนี้ด้านขวาเรา แล้วก็ เมื่อมันบิดมาทางนี้มันทำให้ด้านนี้มองมิติพระเหมือนพระนั่งโยก โยกมาฝั่งด้านนี้ พิจารณาง่ายๆก็คือมอง บริเวณช่วงห่างของหัวเข่ากับฐานชั้นแรกฝั่งด้านนี้หัวเข่า กับฐานหัวฐานชั้นแรกหรือหัวไปหัวเรือเนี่ย มันจะมีมิติ ใกล้กันชิดกันแต่ฝั่งนี้มันจะห่างออกจากกัน มันจึงมีลักษณะเหมือนนั่งโยกหัวเข่า โยกบิดๆลงไปนะฮะท่านดูให้ดีนะครับแล้วก็ตรงที่ว่าเนี่ยฐานชั้นแรกนี่แหละตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญ นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ยังมีส่วนของหัวสิงเนี่ยเป็นเหลี่ยมขึ้นไปเชื่อมนะฮะท่านดูให้ดีนะครับ เอาตรงนี้ตรงเดียวนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยเอาตรงนี้ไปพิจารณาก่อนก่อนจะถึงจุดอื่นนะครับเรื่องพิมพ์ทรง นะครับผมไม่อยากเรียนทุกท่านว่า พิมพ์ที่ท่านนิยมทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้วที่มีองค์ต้นแบบหรือองค์ครูมีไม่กี่องค์ที่ชัดเจนนะครับที่ชัดเจนและใกล้เคียงที่สุด แล้วก็จะมีซ้ำร้ายหนักเข้าก็คือ มีการดูตำหนิ อ่าแล้วก็ไปชี้วัดสรุปโดยที่ ใช้สายตา เทียบเคียงเพียงเท่านั้นไม่ได้ใช้องค์ประกอบในด้านอื่นๆเข้า สรุปด้วยเลยนะครับ เช่นเนื้อหามวลสารอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเป็นเรื่องที่พระสมเด็จเนี่ยท่านศึกษาเรียนรู้ไม่ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นแต่ท่านจะเอาพิจารณาเอาให้ได้ของแท้เนี่ยเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถพิจารณาได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วผมขอเรียนเน้นย้ำทุกท่านนะครับว่าในเรื่องพิมพ์ทรงเดี๋ยวผมจะเรียนในตอนต่อไปอีกว่าจุดสังเกตต่างๆเนี่ย มีตรงไหนบ้างสำหรับวันนี้เอาพอเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ปู่โตนั้น บารมีของท่านนั้นที่ผมนับถือศรัทธา มาตลอดและก็ศรัทธาอย่างสุดหัวใจจงอำนวยอวยชัยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นนะครับมีแต่ความโชคดีมีแต่ความมงคลจงสถิตสถาพรกับทุกท่านตลอดไปขอให้บุญรักษาทุกท่านครับสวัสดีครับ